ข้าต้องฟื้นพลังให้เต็ม ถึงจะกลับไปเป็นเทพธิดาได้ ภายในโลกนั้น ความเลื่อมใสของพวกเขาจะเปลี่ยนเป็นพลังข้า ช่วยเพิ่มพลังชีพ แต่ตอนนี้ถ้าจะตั้งสำนัก และรวบรวมผู้ติดตามถือว่าผิดกฎหมาย แต่ว่าความทรงจำบอกว่ามีสิ่งหนึ่งเรียกไลฟ์สด
ไม่เคยได้ยินกู่ฉินเพราะแบบนี้
การใช้มือเก่งมากไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอะ
ยิ่งหลงไหลข้าเท่าไหร่ ยิ่งลึกเท่าไหร่
ติดตามแล้วติดตามแล้ว
พลังก็จะเพิ่มเร็วขึ้น
กู่ฉินที่พี่จิวหยางชอบพังไปเธอจะว่ายังไง
นี่น่ะเหรอแผนเธอ
เกิดอะไรขึ้นฉันตาฝาดเหรอ
มีคนกระโดดตึก เรียกรถพยาบาลที
แม่นางนี่ใครกัน สนามรบน่ะไม่ใช่ที่ของเจ้า
ยอมจำนนต่อข้าหรือไม่
ฮะ
ฮะ ฮะ
อะไร บังอาจ นี่คือจักรพรรดิองค์แรก ในประวัติศาสตร์ที่รวมเก้าแคว้นไว้ จะมาจำนนยังไง
นี่เจ้าสิบังอาจ ท่านเทพธิดา
เทพธิดาเสวียนเจินที่มีพลังเหรอ
ข้ายินดีนำประชากรร้อยล้านจำนนต่อเทพธิดา
ขอเป็นผู้ศรัทธาเทพธิดาขอเป็นผู้ศรัทธาเทพธิดา
ถ้าเช่นนั้น ข้าจะส่งวิญญาณทหารไปสู่สุคติคุ้มครองแผ่นดินของเจ้า
พลังเหนือธรรมชาติธรรมชาติจริงด้วย เกิดอะไรขึ้น
เอาละครับผมขอแนะนำสินค้าชั้นเยี่ยมให้ทุกท่าน หญิงสาวอายุสิบแปด
ดวงวิญญาณมากใช้พลังเกินไปวิญญาณข้าเลยบังเอิญข้ามเวลามาก
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น
ให้หนึ่งจุดห้าล้าน
พลังข้าอ่อนแอมาก สู้กับมันไม่ได้
สองจุดห้า <laughs> ฉันน่ะ ชอบสไตล์แบบนี้มากนะ <laughs>
เขาเองหรือ
ถ้าไม่มีใครเพิ่มราคางั้นสาวน้อยคนนี้เป็นของ
เฮ้ยเฮ้ย เธอทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อะไร
คุณ อยากซื้อฉันหรือเปล่า
ให้ผมซื้อเลย ทำไมนะ
ฉันให้โอกาสคุณแค่ครั้งเดียว
มีแต่คุณชายเราสั่งคนอื่น คิดว่าเขากลัวเธอเหรอ
ผมซื้อ
นั่นมันคุณชายอันดับหนึ่งโจหยีใช่ไหมทำไมถึงฟังเธอและยอมซื้อล่ะ
ปิดดิวเธอเป็นของคุณชายโจ
เรามาซื้อยาไม่ใช่คนนะครับ
ก็ไม่รู้ทำไม จู่ๆก็เชื่อฟังเธอ
คุณชายนี่ข้อมูลของเธอครับ
เหวินเฉียน
ลูกสาวแท้ๆของตระกูลเหวินที่หายไปเพิ่งกลับตระกูลปีก่อน เธอมั่นใจต่ำไม่คุยกับใคร ตระกูลเหวินไม่ชอบลูกคนนี้แล้วกลับสนใจแต่เหวินหลานซวงลูกบุญธรรม <laughs> นั่นของผู้ชาย
ส่งบ้านหน่อย
ความหยิ่งแบบนี้ ไม่มั่นใจยังไง คนเดียวกันเหรอ
คุณชายเราช่วยคุณก็ถือว่าบุญมากแล้ว เดินกลับบ้านเองสิ คุณชายโจไปกันครับ
คุณป่วยเรื้อรังแต่เด็ก รักษาไม่ยอมหาย
คุณ รู้ได้ยังไงกัน
ฉันยังรู้ว่าพรุ่งนี้จะหนักขึ้น คุณยังมีประโยชน์อยู่ฉันไม่ให้ตายหรอก
เฮ้ยพูดได้มีอายกล้าแช่งคุณชายเรา อ้าวขยับตัวไม่ได้
อายุก็ยังน้อยทำไมบารมีแกร่งกล้าคุณหนูเหวินเชิญขึ้นรถ
บินเองยังไม่ได้เลยไร้ประโยชน์
คุณหนูเหวินถึงบ้านแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ข้อแรกห้ามแตะฉันโดยไม่ขอ
ผมแค่อยากเตือนว่า คุณโดนจับเพราะตระกูลเหวินมีคนทรยศ
ข้อสองฉันรู้แล้ว ไม่ต้องมารายงานเรื่องที่ฉันรู้อยู่แล้ว
เอ๊ะ ไม่เคยเห็นใครกล้าทำกับคุณแบบนี้ <coughs> ไม่รู้ชั่วดีเลย
ก็น่าสนใจดี
หืม
ใช่แล้ว จัดการเรื่องประมูลใต้ดินให้จบ พวกขายผู้หญิง มันต้องตาย
ครับ
เสี่ยวเฉียนทำไมรีบจากไปแบบนี้
ที่เพิ่งกลับจากชนบทและไม่รู้ความออกไปจากบ้านจะเกิดเรื่องแม่อย่าโทษตัวเองเลย ฉันเป็นคนจับมันไปขายมันไม่รอดแน่
เสี่ยวเฉียน
พี่สาวไม่ได้ โดนจับไปฆ่าแล้วเหรอ
ดูผิดหวังนะ ฉันยังไม่ตายนะ ในความทรงจำนี่คือห้องข้า แต่ของนี่ไม่ใช่ ใครมาอยู่กัน ใครก็ได้เอาของพวกนี้ไปทิ้งให้หมด
หากระเป๋ากับเครื่องประดับคุณหนูหลานสวงเพิ่งซื้อมานะคะ รวมกันสิบล้านกว่า ทิ้งไปคงไม่ดีนะ
ฉันไม่อยากพูดซ้ำสอง
คุณ เออ เออทำไมร่างกายขยับไม่ได้ อ้าว เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น ปล่อยให้ทิ้งของฉัน
ห้องของฉันทำอะไรก็ได้
เธอตอนที่สบตาเธอทำไมพูดอะไรไม่ออกเลย
ทำอะไรกันนะ เสียงดังขนาดนั้น
แม่ หนูนึกว่าพี่หวนเฉียนไปแล้วก็เลยย้ายมาห้องนี้ แต่ของพวกนี้เป็นของที่พ่อแม่หาเงินซื้อมาให้ ถ้าพี่ทิ้งไปหมดพ่อแม่คงเสียใจมาก หนูคิดว่าของพวกนี้มันไม่ได้ผิด ถ้าพี่อยากระบาย ก็มาตบฉันสิ อย่าทิ้งของเลย
ตบเธอมือก็สกปรก
ฉัน
หลานซวง นี่อย่าทำตัวเองสิไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วอย่าโทษตัวเองไปเลยนะลูกนะ
ไม่ใช่หนูไม่ได้อยากทำมือหนูมันคุบไม่ได้
สั่งคนมาเปลี่ยนผ้าปู คนอื่นนอนแล้ว ฉันจะไม่นอนอีก
ถ้าแม่นอนแล้วก็จะเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนสิ
แม่
เอาล่ะอย่าโทษตัวเองเลยนะ
แม่ พี่อวดดีขนาดนี้ แม่คงโกรธใช่ไหม
เมื่อก่อนน่ะ เสี่ยวเฉียนไม่คุยกับแม่ แม่เลยดีใจที่เธอพูดตรงๆต้องทำกับข้าวให้เธอแล้ว ทำซี่โครงเปรี้ยวหวานที่เธอชอบใช่
ยายป้าแก่คนนี้เข้าข้างมันทำไม
วันนี้เสี่ยวเฉียนยอมมากินข้าวกับเราด้วย
พี่หวนเฉียนทำเกินไปแล้ว ป่านนี้ยังไม่ลงมา ปล่อยให้พ่อแม่ต้องรอ
ไม่เป็นไร มีคนก็ไม่ต่าง ขาดไปก็ได้
พูดอะไรนะ
ไม่ลงมาก็ดี ชอบทำท่าทางสิ้นหวัง ไม่สง่างามแบบตระกูลหวนเราเลย
คุณหนูใหญ่มาแล้ว
เป็นไปได้ไง
เธอโผล่หน้ามาแล้ว
ดูแตกต่างไปมากเลย
ลูกสาวของแม่สวยมากเลย ดูเหมือนกับนางฟ้าไม่มีผิด
พวกคุณกินแค่นี้เหรอ
คือพวกนี้ทำไมอ่ะฮะ
แค่นี้ไม่พอกิน
แค่นี้ไม่พองั้นเหรอ กินขนาดนี้ได้ไง
ร่างกายมนุษย์มันหิวง่ายเหลือเกิน
เสี่ยวเชียน ถ้าหากว่าไม่พอ แม่ไปทำให้อีกได้นะ
พี่คะ ดูแล้วแต่งตัวสวยแบบนี้ กินขนาดนี้ คงจะอารมณ์ดีสินะ แบบนี้ไม่เหมือนคนที่เจอเรื่องใหญ่กลับมาเลย
นี่หวนเชียน โดนจับไปจริงเหรอ
พ่อว่าเธอคงจัดฉากเพราะไม่อยากเรียนนะสิ นี่ เรียนรู้จากหลานซวงหน่อยสิ หลานซวงเป็นที่หนึ่งของโรงเรียนเปียโนระดับเก้า แล้วดูตัวเอง ฮะ ไม่เก่งเหมือนหลานซวงเลยอ่ะ
พ่อคะ พี่เขาก็เพิ่งจะมาจากบ้านนอก ไม่รู้ความก็ไม่แปลก ต่อไปหนูจะช่วยพี่เขาเอง
น่ารำคาญ
ยังจะกล้าเถียงอีก ฮะ อ๋อ ตอนนี้ไม่กลัวพ่อแล้วเหรอ
กลัวทำไม
เธอ
สำหรับฉัน พวกท่านก็เป็นแค่มด
ทำไมพอโดนมองแล้วถึงอึดอัดจัง บนตัวเธอมีบรรยากาศแปลกๆ
ฉันจะกลับห้อง จริงด้วย กูฉินในห้องอันนั้น ขอยืมหน่อยนะ
พี่เล่นเป็นด้วยเหรอ แล้วอีกอย่างนะ นั่นเป็นของสำคัญของพี่จือหยาง ปกติไม่ให้ใครแตะ
ใช่แล้วฉัน ให้ยืม
พี่
อ๋อ
พี่
พี่ก็ไม่รู้ทำไม เหมือนว่าเธอ เหมือนปฏิเสธไม่ได้เลยอะ
ต้องฟื้นพลังให้เต็ม ถึงจะกลับไปเป็นเทพธิดาได้ ภายในโลกนั้น ความเลื่อมใสของพวกเขาจะเปลี่ยนเป็นพลังข้า ช่วยเพิ่มพลังชี แต่ตอนนี้ถ้าจะตั้งสำนัก และรวบรวมผู้ติดตามถือว่าผิดกฎหมาย แต่ว่าความทรงจำบอกว่ามีสิ่งหนึ่งเรียกไลฟ์สด
ไม่เคยได้ยินกู่ฉินเพราะแบบนี้
การใช้มือเก่งมากไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอะ
ยิ่งหลงไหลข้าเท่าไหร่ ยิ่งลึกเท่าไหร่
ติดตามแล้วติดตามแล้ว
พลังก็จะเพิ่มเร็วขึ้น
กูฉินที่พี่จิวหยางชอบพังไปเธอจะว่ายังไง
นี่น่ะเหรอแผนเธอ
เกิดอะไรขึ้นฉันตาฝาดเหรอ
มีคนกระโดดตึก เรียกรถพยาบาลที
เจ็บหนักขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เหวินเชียน หลานโซบอกว่าเธอผลักเขา
ไม่ถามล่ะว่าเข้าห้องฉันกลางดึกทำไม
เฮ้ย จริงด้วยทำไมใช่สงสัยเหวินเชียนก่อน ไปทำอะไรที่ห้องเหวินเชียนน่ะ
ให้รู้เรื่องพังกู้ฉินไม่ได้ ฉันฉันละเมอ
ละเมอเหรอ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเหวินเชียนผลัก
โอ้แม่เข้าใจแล้วเดินละเมอจนลื่นแล้วตกเองสินะ
เออ ไม่
กล่าวหาพี่เหรอ
ไม่นะแม่
มารีบดื่มก่อน
ทั้งทั้งที่เธอผลักฉันแต่คนกลับบอกว่าฉันผิด น่าโมโหจริง
พลังเพิ่มแล้ว รอกีบดอกไม้ทั้งหมดสว่าง พลังข้าก็จะเต็มที่ กลับเป็นเทพธิดา จริงด้วย คนคนนั้นใกล้จะป่วยแล้ว ถึงเวลาทำตามสัญญา
แม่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 เมื่อกี้ผมเห็นนางฟ้าหายไปต่อหน้าเลย
เจ้าเด็กบ้าเลิกเล่นมือถือตาลายไปหมดแล้ว
เอ๊ะ น้องสาวบาดเจ็บยังมาสายอีก
พูดมาก
นี่ ไม่ได้มาเยี่ยมเธอเหรอ
งั้นมาเยี่ยมใครกันล่ะ
คนไข้หัวใจหยุดเต้นช็อตไฟฟ้าเดี๋ยวนี้
ได้ครับสองร้อยจูล
อีกครั้ง
สามร้อยจูล
ไม่เคยเจอใครหล่อเท่าคุณชายโจเลยลูกคนเดียวของท่านโจน่าเสียดายจริงๆ
เขาเป็นโรคประหลาดแต่เด็กโดนช่วยไว้หลายรอบแล้วรอบนี้คงไม่รอดแน่ๆ
พ่อหนุ่ม ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว
หยุดนะ
นั่นอยู่นั่น
นั่นคนตระกูลโจวนี่ พี่ไปอยู่กับเขาได้ไง
นั่นก็คือเจ้าของตระกูลโจที่แค่พูดทั้งเมืองก็กลัวไปสามวันนะท่านโจ
ท่านโจ
พวกเขาช่วยลูกฉันอยู่ จะทำอะไร
คนข้างในนั้นช่วยไม่ได้หรอก มีแต่ฉันทำได้
เฮ้ย เธอพูดว่าอะไรหมอที่ช่วยคือพี่ชายเธอกับอาจารย์ของเขาผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี้นะ
พี่อย่าทำแบบนี้เลยที่เรียนแค่มัธยมจะรู้การแพทย์ได้ไงถ้าทำให้การรักษาช้าท่านโจไม่ยอมแน่นอน
น้องเธอพูดถูกเธอรีบก้มหัวขอโทษท่านซะ
ใช่ค่ะอย่าทำให้ตระกูลเหวินซวย
ไอ้พวกขี้ขลาด รบกวนหู
กวนเออกวนอะไรหมายความว่าไงท่านโจ นี่คุณหนูหวนเฉียนเธอเคยทำนายว่าในหนึ่งวันคุณชายจะอาการหนักขึ้น
รู้จักเธอเหรอ
ฉันรักษาเขาได้ หากท่านอยาก ให้เขามีชีวิตก็หลบทางให้ฉัน
ไอ้โถ ท่านโจขอโทษด้วยครับลูกสาวไม่ได้เรื่องของผมเองตระกูลหวนต้องขอโทษด้วย
คุณหนูหวน เชิญ
เรื่องมันไปไกลกว่าที่คิดเยอะเลย
เริ่มช็อตครั้งที่สามไฟสามร้อยจูล
ถ้าอยากให้เขารอดอย่าช็อตดีกว่า
ฮะ
ลมหายใจอ่อนแรง ถ้าเป็นแบบนี้อีกสามสิบวิ เขาจะต้องตายแน่ เทพก็ช่วยไม่ได้
เหวินเชียน เข้าไปได้ยังไง นี่มันห้องผ่าตัดนะออกไป โย ทำไมขยับไม่ได้
เรียบร้อย
โย
ปลอดภัยแล้ว
อาจารย์นั่น
เฮ้ย ไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
ขอโทษครับ เป็นเพราะเธอมารบกวนเราน่ะ
อุ้ยเออ
เสียใจด้วยครับ
ไม่รู้ความเลย บอกแล้วว่าเขาปลอดภัย
พี่อย่าเพ้อเจ้อเลย ท่านโจสิ่งที่หวนเฉียนทำไม่เกี่ยวกับเรานะ
ใช่ครับ
พ่อแม่ ตระกูลโจยิ่งใหญ่ เราจะหาเรื่องเขาไม่ได้ รีบขาดกับพี่หวนเฉียนก่อนเราซวยเถอะค่ะ
ท่านโจ ถ้าจะเอาเรื่องก็ทำฉันอย่าทำลูกฉันเลย
เหลิงเจิน ไม่ต้องขอร้อง
พอที บอกแล้วว่าอย่าบ้า เธอหาเรื่องเอง
คุณชายตายเพราะเธอ ฉันจะแจ้งความ
ฉันยังไม่ทันลงมือก็มีคนมาจัดการแทนแล้ว
อุ้ยเออ อุ้ยเออ
คุณชาย